สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ไม่ได้จัดรายการสดนะครับแต่ว่า นั่งดูข่าวแล้วเนี่ยคิดว่าอยากจะสรุป สาระข่าวประจำวันที่ 8 ของทางอเมริกาก็คือวันที่ 9 ของประเทศไทยเวลานี้นะครับก่อนเที่ยง ตอนนี้ประเทศไทยเที่ยงเนี่ยมาเที่ยง 14 นาทีแล้วนะฮะ ก็เรื่องที่เกิดขึ้นนะในการ สู้รบกันนะที่ยูเครนเนี่ย วันนี้ทางอเมริกาเนี่ยจัดหนัก มากก็คือประเด็นสำคัญที่สุดแล้วก็น่าจะกระเทือนพี่น้องมากที่สุด และน่าจะกระเทือนไปทั่วโลกเนี่ยก็คือน้ำมัน ราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นนะ จากการที่อเมริกาเนี่ยประกาศ ห้ามนำเข้านะน้ำมันแล้วก็แก๊สจากประเทศรัสเซีย เรามองกันว่าประเทศรัสเซียน่าจะทำกำไรจากการ นะขายแก๊สและน้ำมันตรงนี้ ผมก็ลองมานั่งนึกดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ แล้วการที่โดน สหรัฐนะครับ ไม่ยอมซื้อเนี่ยจะทำให้ราคาลดลงหรือเปล่าแล้วจริงๆราคาแพงอย่างนี้เนี่ยรัสเซียน่าจะได้กำไรเยอะไหมเขาไปขายที่ไหนจีนซื้อตอนนี้ได้กำไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะซื้อของแพงเวลาเนี้ย อาจจะเป็นราคามิตรภาพอะไรเงี้ยซึ่งจีนก็น่าจะต้องการน้ำมันเยอะเดี๋ยวลองไปดูเรื่องน้ำมันกันหน่อยว่าประเทศไหนนะส่งออกมากน้อยขนาดไหนยังไงใครจะได้กำไรจากภาวะวิกฤตเช่นนี้นะ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูเรื่องน้ำมันเนี่ยนะวันนี้เราไปสรุปข่าว ประจำวันกันหน่อย นะครับ ข่าวประจำวันนะครับวันนี้นะ เอาของ PBS นะครับสถานีที่เขารวบรวมข่าว น่าสนใจไว้เยอะเลยนะครับ คนที่จะหนีไป ยุโรปตะวันตกนะ ก็ที่ขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินอะไรกันไปนี่ ชุดแรกๆนี่เริ่มจะประสบความสำเร็จแล้วครับนะที่เหลือนั้นก็เข้าไปทางโปแลนด์ นะครับ ก็เรียกว่าแถวยาวเลยนะครับยาวมากนะ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ปัญหาเรื่อง humanitarian เนี่ยนะจะให้คนเดินทางหนีออกไปโดยปลอดภัยเนี่ย มันก็นะ ลำบาก นะ ทางยูเครนก็บอกว่ารัสเซียเนี่ย นะแอบยิงเข้าไปนะแล้วก็มีคนตายจริงนะ มีคนตายจริงแล้วก็เห็นสภาพแล้วเนี่ยนะอากาศก็หนาวนะ แล้วตอนนี้นะครับคนที่ต้อง พลัดถิ่นเนี่ย ก็เหยียบมากกว่า2ล้านไปแล้วนะฮะ2ล้านคน นะครับ ในช่วง 12-13 วันที่ผ่านมานะ ก็ถือเป็นประมาณ 4% ของพลเมืองทั้งประเทศนะ ซึ่งก็ยังน้อยอยู่ แล้วที่ออกไปในส่วนใหญ่เกินครึ่งนะฮะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเป็นเด็ก นะ ส่วนใหญ่นี่ก็จะไปอยู่ที่โปแลนด์นะซึ่งมีเขตแดนติดกันพอดี ข่าวที่มันใหญ่มากนะตอนนี้เนี่ยนะเป็นปรากฏการณ์เลยนะคนที่ติดโค้ก เป๊ปซี่นะติดแมคโดนัลล์ติดสตาร์บัคส์นะ ก็นี่ของติดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ปรากฏว่าตอนนี้นะครับแขวนนะธุรกิจทุกอย่างหมดเลยนะครับเรียกว่า บางทีเขาใช้ว่า Exodus เลยนะอพยพหนีเลย นะ ย้ายหนีเลยนะ เลิกปฏิบัติการในเวลานี้นะ แป๊บนะขอเช็คเสียงนิดนึง หวังว่าลำโพงโอเคนะใช้ได้ คือพี่น้องก็คิดดูนะ แมคโดนัลล์เนี่ยเขาเข้าไปที่ รัสเซียเนี่ย น่าจะประมาณสัก ปี 90 อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ปี 90 ไปเปิดครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้โหคนเข้าแถวนี่โอ้โหเป็นหมื่นนะไปรอคิวจะกินแมคโดนัลล์ นะได้กินของอร่อยกันแบบตื่นเต้นกัน วันนี้นะครับปิดประตูแล้วครับ ทั่วประเทศประมาณ800 สาขานะ เดี๋ยวเราไล่ดูรายละเอียดเขานะครับ โค้กนะโคคาโคล่าก็มีหลายอย่างเป๊ปซี่ด้วยนะครับแมคโดนัลล์สตาร์บัคส์ ซึ่งพวกนี้เนี่ยคนที่ติดนี่นะแทบจะนะถ้าหายไปนี่ก็ชีวิตก็เปลี่ยนนะเนี่ย นะครับ มีบริษัทต่างห้างร้านต่างๆเนี่ยหลายร้อยเลยนะครับที่ได้ นะครับหยุดการปฏิบัติการนะการดำเนินการในประเทศ รัสเซีย นะครับ ตอนนี้ก็เสื้อผ้าต่างประเทศแบรนด์ต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีเมคอัพก็ไม่ค่อยมี รถยนต์ต่างประเทศก็ไม่มีให้เฟอร์นิเจอร์จากต่างประเทศก็ไม่มีให้นะ เรื่องบริการทางการธนาคารนะการไหลเวียนต่างๆเนี่ย ก็ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ประเทศรัสเซียนี่กลายเป็นประเทศที่ถูกโลกเนี่ย sanction เยอะที่สุดนะ เขาไม่คบไม่ค้าด้วยครับ ก็เรื่องไม่ให้เอาน้ำมันเข้าเนี่ยนะที่อเมริกาเนี่ย หรือจะมาผ่านนะอู่ท่าเรือของอเมริกาก็ไม่ได้เนี่ย ซึ่งนะที่มาจากรัสเซียจริงๆเนี่ยนะสำหรับอเมริกาเนี่ย นำเข้ามาเนี่ย นะครับ คิดเป็นสัดส่วนน้อยกว่า 10% ของ น้ำมันที่นำเข้ามาในอเมริกานะ เพราะฉะนั้นนี่อเมริกาไม่ค่อยกระเทือนเท่าไหร่นะไม่ค่อยกระเทือนเท่าไหร่ ถ้าสั่งผลิตสั่งอะไรขึ้นมานี่เขาโอเคอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยนะ น่าจะมีการทำกำไรกันนะโดยบริษัทน้ำมันนะแน่นอนนะมันชัวร์อยู่แล้วนะ รัฐบาลอเมริกาจะทำอะไรนะ เพื่อให้ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยเนี่ยนะเป็นการช่วยเพื่อนๆด้วยเนี่ยจริงๆวิกฤตเนี้ยอเมริกาน่าจะไม่เสียเท่าไหร่ ประชาชนนั่นแหละเสียแต่ว่าบริษัทใหญ่เนี่ยก็จะได้กำไรเพิ่ม แปลว่ารัฐบาลก็จะได้นะภาษีเพิ่มอย่างนั้น ส่วนอังกฤษแล้วก็ยุโรป EU นะ ก็ เริ่มที่จะเฟสเอานะคือเลิกทันทีไม่ได้อะ แต่ว่าเนี่ยค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะถึงปลายปีปุ๊บก็ถ้าสงครามยืดเยื้อนะ <laughs> ก็จะนะ จะเลิกซื้อเลยนะ ก็เข้าใจว่าทางยุโรปเนี่ยนะมันไม่สามารถที่จะมีอิสระในการ นะทำได้แบบอเมริกานะการผลิตก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วอีกอย่างนะมันติดพันกันมานะเคยใช้ประโยชน์จากรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินวันนี้นะครับ เขาวงในนะทางด้าน CIA เขาวิเคราะห์ไว้เนี่ยนะครับ นะ ก็บอกว่า สไตล์ปูตินนี่น่าจะยกระดับนะ double down นี่คือ นะเหมือนเล่นไพ่เนี่ยนะ เล่นไฮโลอย่างเงี้ยนะ แทงไป5เสีย5ปุ๊บแทงไป10อะไรเงี้ยนะ ตอนนี้นะครับโซเชียลมีเดียแล้วก็บริษัทเทคโนโลยีใน รัสเซียนี่เป็นยังไงเนี่ยมีข่าว PBS ดูแป๊บนึงก็ได้นะ รัสเซียตอนนี้นะ ห้ามมากเลยโซเชียลมีเดียเนี่ย คำว่าสงครามก็ใส่เข้าไปไม่ได้นะคือกลัวประชาชนจะรู้ว่าตัวเองรุกรานไปนะรุกไปรุกรานเขานะ แต่รัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละความเป็นจริงในอดีตที่ผ่านมานะ ข้ามหากันได้ ก็สมัยโซเชียลมีเดียนี่มันมีการส่งข้อมูลถึงกันได้ นะมือถือนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะก็ ยากนะ ยากที่จะปิด เจ้าหน้าที่รัสเซียบอกว่า Facebook เนี่ยถูกบล็อกนะ ใช้ Twitter ก็ยากขึ้นนะ TikTok นี่ นะไม่ได้ปล่อยไม่ให้คนในรัสเซียเนี่ยอัปโหลด อะไรใหม่ๆเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ คือ คือมันมี fake news นะเรื่องว่าไม่มีสงครามไม่มีการรุกรานเกิดขึ้นเนี่ย นะ Twitter นี่เขาแสบขนาดทรัมป์นี่โดนนะยกเลิกบัญชีเลยนะอย่างนั้น แอปอื่นๆเช่น YouTube นะครับแล้วก็ messaging app เนี่ยนะฮะเช่น Telegram เนี่ย ก็ยังใช้ได้อยู่นะโดยส่วนใหญ่นะ ส่วนนะ คนรัสเซียจำนวนมากเนี่ยนะ ก็แบนก็แบนไปเขาก็ใช้ VPN นะตอนนี้เพื่อจะได้เข้าถึงโซเชียลมีเดีย นะข่าวต่างๆนะ network ทางด้านสื่อสารมวลชนโซเชียลมีเดียต่างๆ VPN นี่นะมันก็แน่นอนนะครับ มันใช้กันในประเทศที่รัฐบาลปิดกั้นอย่างหนักอย่างเช่นพม่าอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่านะ ความต้องการในการใช้ VPN นะ เมื่อวันที่3เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่มขึ้น 668% นะ <laughs> เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้น ที่จะมีการ เข้าไปโจมตีประเทศยูเครน นะครับ คือนโยบายเรื่องนะโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยนะมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ยังไม่มีอะไรปรากฏชัดเจนเอาละนะนี่ก็คร่าวๆนะ เราได้ข่าวก่อนหน้าด้วยว่า Apple ก็นะปิดร้านรวงนะไม่ยอมขายให้แล้วนะ เพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ Instagram นี่ ซึ่งนะครับ Popular มากกว่า Facebook นะ คนใช้มากกว่า Facebook ยังใช้ได้อยู่นะครับแม้ว่า นะผู้ใช้บางรายเนี่ย รายงานมาว่าการจะแชร์รูปภาพทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทำได้เฉพาะนะที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ Twitter นี่ก็เป็นรายละเอียดนะมาพูดไปแล้วก็เอาคร่าวๆนะ แล้วมันมีข่าวอื่นอีกไหมที่น่าสนใจนะ หัวหน้าใหญ่ของธนาคารกลางรัสเซียนะครับ เขานะ อ๋อเธอมีสไตล์การแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรที่แบบ นะมีสงสัยคล้ายๆหมอพรทิพย์อะไรอย่างเงี้ยมั้งเนี่ยนะ ก็ตอนนี้ใส่ชุด all black เลยนะฮะแดงหมดเลยนะดำหมดเลยพูดอะไรมากไม่ได้อะ พูดอะไรมากไม่ได้ นี่เหตุที่เกิดขึ้นที่ซีเรียนะครับ เวลาจะให้คน ลี้ภัยนะเขาเรียกว่าเป็น humanitarian corridor เนี่ยนะให้เขต safe zone เนี่ย มันมีปัญหานะตอนที่อยู่ในซีเรียแล้วก็ รัสเซียน่าจะมีเล่ห์มีเหลี่ยมนะ อย่างที่ยูเครนนี่ก็ นะ กำหนดทางให้ลี้ภัยเข้าไปอยู่ในรัสเซียอย่างเงี้ยแทนที่จะไปยุโรปตะวันตกก็ไม่มีใครเอา ไม่มีใครเอา มีนักยิมนาสติกรัสเซียคนหนึ่งไอ้เด็กผู้ชายนะ ใส่ ตัวสัญลักษณ์อักษร Z นะตัว Z เนี่ย ไปขึ้นโพเดียมรับรางวัล ก็เป็นสัญลักษณ์สำหรับกระตุ้นให้คนนะ สนับสนุนการไปรุกรานประเทศยูเครนนะ ก็ตอนนี้ก็เจอนะเจอ วินัยสอบวินัยลงโทษมั้งนะ โดนัลด์ทรัมป์เป็นไงครับ นะ ก็เรื่องนะความเห็นอะไรเป็นยังไงเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามแกนะแต่คงไม่มีความสำคัญมากก็กลับไปกลับมาเวลานี้นี่ใครจะไปชมปูตินอยู่มันไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านั้นนะครับ มีอะไรเนี่ย แผนที่ไม่ค่อยบอกอะไรนะ you can read more news อ๋ออันนี้ก็นะถ้าจะไปที่อื่นก็ไปดูข่าวก่อนหน้านั้นได้แต่จะเอาคร่าวๆแค่นี้นะครับเรื่องของข่าวเนี่ยนะ ถ้าไปดูข่าวแบบ สดๆเลยเนี่ยก็อาจจะมีอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ ก็คือตอนนี้นะครับรัสเซียผลกระทบมันหนักแน่ครับ มันหนักแน่นะ แล้วก็ที่เข้าไปแล้วเนี่ยนะแทนที่จะไปชนะเนี่ย วันนี้ก็นะ รุกคืบไปต่อไม่ได้แล้วก็ทรัพยากร นะครับก็ร่อยหรอนะ ก็ไปติดแงกอยู่แต่ว่าปูตินนะครั้งนี้ก็คงจะ double down อย่างที่ว่าเมื่อกี้คือ นะเอากำลังมาเสริมทั้งหมด แต่ว่าที่ยกมาประมาณ 200,000 เนี่ยมันเข้าในประเทศทั้งหมดไม่ได้ฮะเข้าไปทั้งหมดไม่ได้แล้วก็ยิ่งนานวันเนี่ย ปรากฏว่าทางยูเครนเนี่ยเข้มแข็งขึ้น นะทหารคนเชื้อสายยูเครนนี่ที่เคยรบกับทหารอเมริกันอะไรเงี้ย แล้วทั่วโลกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกลับเข้าไปช่วยบ้านเกิดแล้วคนยูเครนนี่ นะเขาขนาดว่ามันอันตรายมากสู้กับปูตินนะ เขายัง กลับไปความรักชาติสูงมาก เขาสู้กับปูตินนะแล้วไม่ได้สู้ธรรมดานะคือมันรบเลยนะเขากลับไป บ้านเราเนี่ยผมมานั่งนึกเอ๊ะคนไทยเรานี่นะ คนนี่นับ70 ล้านโอ้เกือบ70 ล้านคน ทหารแก่ๆ3ตัวมันยึดอำนาจไว้หมดแล้วครองไว้หมด มองขึ้นไปข้างบนก็มีกษัตริย์ ก็บารมีก็ไม่มีอะไรมากแล้วทำไมวันนี้ หดหัวกันหมดปล่อยให้พวกนี้ปูยี่ปูยำประเทศได้ตามใจ <laughs> ประเทศที่ได้ประโยชน์นี่ในนี้นะอาจาซีราบอกนะ แคนาดาเนี่ยได้ประโยชน์แน่ซาอุดิอาระเบียได้ประโยชน์แน่ครับงานนี้ นะครับอินเดียนี่ นะเนื่องจากยังต้องสงวนทีท่าเนื่องจากว่า ยังอาศัยสินค้าอะไรบางอย่างกับทางรัสเซียนะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมวันหลังจะเจาะมาให้ฟังว่าแต่ละประเทศนะ แต่ว่าการเป็นกลางเนี่ยก็คือการไม่ลงคะแนนตำหนิเนี่ยจริงมันไม่ได้ผลอะไรเพราะว่าต่อให้ลงตำหนิไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะไม่มีผล ใดๆนะเป็นแค่การประนามเฉยๆ ทีนี้ผมก็เลยนะอยากจะรู้ว่าตอนนี้ประเทศที่ผลิต นะน้ำมันเนี่ย ในโลกเราปี 2022 เนี่ยประเทศไหนเยอะกว่าใครมากนะมากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยนะ มาไล่ดูแล้วนะครับปี 2022 เนี่ย ประเทศที่ผลิตน้ำมันเยอะที่สุดเป็นอเมริกาครับ เป็นอเมริกานะครับผลิตนะผลิตอันดับ2เป็นรัสเซียนะถ้าไม่เอามาจากรัสเซียนี่นะราคามันสูงขึ้นถามว่าถ้าอเมริกาเขาจะส่งออกเนี่ยเวลาเนี้ย สำรองอะไรที่มีไว้เอามาขายเนี่ยกำไรเขาก็ได้นะ นี่ก็นะ ประเทศที่ได้กำไรเนี่ยแน่ๆก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้เงินเยอะ นะครับอิรักก็คงจะพอได้บางแคนาดานี่น่าจะเร่งการผลิตผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ จีนนี่ถึงจะผลิตนะแต่ว่า ศักยภาพในการผลิตมันน้อยมากนะเทียบกับทางอเมริกาเนี่ย ประมาณ1 ใน 3นะประมาณ1 ใน 3ของอเมริกา แล้วก็ นะรัสเซียกับอเมริกาใกล้ๆกันแต่อเมริกาเป็นอันดับ1นะปี 2022 นะฮะ เดี๋ยว 2000 นี่ข้างล่างฮะข้างล่างนี่อย่างนี้อเมริกายังเป็นอันดับ1นะครับอยู่นี่นะ รัสเซียเนี่ยนะอันดับ2อันดับ3นี่คือซาอุดิอาระเบีย อันดับ4อิรักนะครับมาอยู่นี่นะอันดับ5นี่แคนาดาอยู่นี่ อันดับ6จีนนะฮะซึ่งก็ไม่พอใช้ UAE เนี่ยอันดับ7นะ คูเวตนะครับรองลงมาบราซิลอิหร่าน ไนจีเรียนะครับเนี่ย เม็กซิโกคาซัคสถานกาตาร์ นอร์เวย์นะ อะไรเนี่ยแองโกลานะอังกฤษนะครับมีนะส่งออกเนี่ยอ๋อนี่ผลิตนะผลิต ลิเบียนะครับ พี่น้องอยากรู้ไหมว่าประเทศไทยเราอยู่ไหนนะอินโดนีเซียอยู่นี่นะ ไทยแลนด์เรานี่อยู่ติดชาร์ตกับเขาด้วยอันดับประมาณ22นะ ประมาณ22นะ ก็เนี่ย นี่คือการผลิตในปี 2022 นะฮะ 2022 แล้วแก๊สล่ะ ประเทศไหนผลิตเยอะที่สุด ตะลึงเหมือนกันนะ ปรากฏว่าที่ว่าลดไปเนี่ยนะ อเมริกายังผลิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะครับ คงขึ้นอยู่กับตัวเลขมันจะมีเปลี่ยนอะไรไปหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะ แต่รัสเซียนี่ก็คือเนี่ยผลิตเยอะนะครับเนี่ย ผลิตเยอะ นี่ผลิตแล้วไม่ได้ขายเนี่ยอเมริกาก็คงพยายามจะดึงราคามันลงนะ ดึงราคาลงเมื่อไม่ยอมซื้อจากรัสเซียเนี่ยนะ แต่ว่ามันก็จำนวนก็ไม่มากนะที่เขาซื้อเข้ามานะเพื่อมากลั่นมาขายเนี่ยน้ำมันดิบเนี่ยนะ ก็มันแค่ 10% นะจากรัสเซีย อิหร่านนะครับผลิตเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะแก๊ส แคนาดานะครับนี่ก็นี่น่าจะได้ประโยชน์ไปเยอะไทยเราไม่ธรรมดานะพี่น้องผมบอกให้เลยนะ ไทยเราเนี่ยนะครับ อยู่อันดับ22นะฮะ นี่แก๊สนะ นี่คือการผลิตนะ ผลิตได้ไม่น้อยนะครับที่จริงเนี่ยถ้ามันจะไม่ส่งออกบ้างเนี่ยนะ ไม่คิดจะเอากำไรนี่พี่น้องก็น่าจะไม่ต้องใช้น้ำมันแพงมากจน เกินความจำเป็นนะ แล้วเมื่อผลิตแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยประเทศไหนส่งออกเป็นอันดับหนึ่งนะ ปรากฏว่านะ ที่มีการส่งออกตามตัวเลขที่ผมได้ตอนนี้เนี่ยนะ ไนจีเรียนี่กลายเป็นส่งออกเยอะนะเป็นอันดับหนึ่งเลยซาอุดีอันดับ2นะครับ นอร์เวย์อันดับ3รัสเซียเนี่ยเอาไปมาส่งออกในอันดับนี้ลงไปอันดับ4นู่นเลยนะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะ <coughs> เนี่ยนี่เป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่9มีนาคม 2022 นะฮะ มันประเทศที่ได้กำไรมากๆนี่กลายเป็นไนจีเรียซาอุดิอาระเบียนอร์เวย์ รัสเซียเนี่ยนะเนี่ย นะครับก็จะได้บางส่วนนะ แคนาดาอเมริกานะครับก็ยังส่งออกนะน้ำมันเนี่ย ส่งออกแต่ว่าไม่มากนะแต่ผลิตเนี่ยแสดงว่าเขาผลิตแล้วมีสำรองเยอะ ถ้าจะเอามานะ ขายบ้างอะไรบ้างเนี่ยเอามาทำกำไรเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสของเขาละนะ แล้ว อันนี้คือส่งออกน้ำมันนะ ผมก็อยากจะให้ไปดูส่งออกแก๊สบ้างนะ อันนี้การผลิตนะการผลิตแก๊สเนี่ย แล้วแต่ตัวเลขว่าเอาตรงไหนนะพี่น้องนะอันนี้กลายเป็นว่ารัสเซียก็ยังเป็นระดับต้นๆอเมริกาลงมาเป็นระดับ4นะ ซึ่งไม่ทราบข้อมูลปีไหนแป๊บนะดูแป๊บนึง2020นะ2020 แก๊สนะครับ แต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนนะก็คงจะต้องแล้วแต่ว่าข้อมูลเซตไหนนะ ก็ตามข่าวอีกที่หนึ่งนะเขาบอกว่าปี 2022 เนี่ย สหรัฐอเมริกานี่กลายเป็นประเทศที่ ส่งออกนะ ก๊าซเหลวเนี่ยนะฮะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกใหญ่ที่สุดในโลกนะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะ Liquefied Natural Gas นะครับ LNG เนี่ย เนี่ยการเมืองในระดับโลกนี่มันอย่างเงี้ยพี่น้องนะมันเป็นอย่างเงี้ย ปีที่แล้วเขาเดาว่านะอเมริกาเนี่ยน่าจะผลิต โดยแซงนะเป็นระดับหนึ่งแซงกาตาร์และออสเตรเลีย นะครับ แล้วก็อาจจะนะ เป็นแชมป์ในอีกหลายปี ข้างหน้านี้นะครับ นี่คือบทความที่เขียนตั้งแต่ปี 2021 นะ 2021 นะ เนี่ยก็จะกลายเป็น Top Dog in LNG Export Race นะครับ ก็เนี่ยเรื่องการส่งออกเลยนะจะเป็นอันดับหนึ่ง เพราะจังหวะนี้เนี่ยคือความเขี้ยวของอเมริกาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ นโยบายครั้งนี้เนี่ยประชาชนอาจจะเดือดร้อน นะ แต่ว่า <coughs> คนที่ น่าจะได้กำไรเนี่ยนะก็คือบริษัทน้ำมัน นะครับ เอาน้ำมันที่สำรองมาขายตอนนี้ก็ขายได้ในราคาสูง ขายได้ระยะหนึ่งดึงราคาลงมาให้มันนะ ช่วยประเทศอื่นได้บุญคุณด้วยอะไรด้วยนี่ก็คือความเขี้ยว แต่ว่าวันนี้น้ำมันแถวเบย์แอเรียเนี่ยไม่สนุกเลย ขึ้นไปเนี่ยนะ ถ้าเติมพรีเมียมคืออย่างดีที่สุดเนี่ยนะคือ91เนี่ย ปกตินี่เติมประมาณ ผมจะเลือกที่ที่มันถูกที่สุดเนี่ย5เหรียญ5เหรียญ ประมาณ5เหรียญ509เนี่ย ตอนนี้นี่บางที่ขึ้นไป6เหรียญกว่า นะครับแล้วเห็นว่าแพงสุดเนี่ยนะในย่าน เบย์แอเรียเนี่ยบางที่นี่ขึ้นไป7เหรียญนะเพราะที่นี่นะน้ำมันจะแพงกว่าที่อื่นเพราะรายได้มันสูงกว่าที่อื่น ก็เนี่ยนะกระทบกระเทือนไปทั่วนะ เวลามันเกิดศึกสงครามนี่ระยะยาวเนี่ยผลกระทบมันสูงแต่เมื่อพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็ห่วงบ้านเรานะจะปิดท้ายนะ ห่วงในเรื่องของ โควิดนะฮะ จริงๆเนี่ยต้องถือว่าเป็นความล้มเหลวนะประเทศไทยเราเนี่ย กับการจัดการโควิดเนี่ย ผมได้นำเสนอไปเมื่อวันก่อนทีนึงแล้วว่าเนี่ย นะขณะที่ทั่วโลกเนี่ยนะ เขา ลด นะในเรื่องของ การติดนะอย่างอเมริกาเนี่ยนะ แล้วทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเรามาดูนี่เลยนะ กลับกลายเป็นว่านะมันไปสวนทางชาวโลกนะ เดี๋ยวเราไปดูไทยแลนด์เลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ไปดูนะครับเนี่ย3 ล้านกว่าไปแล้วนะครับที่ติดเชื้อวันนี้ติดอีก 220,000 นะ ตายนี่69นะครับสีแดงนั่นนะ เนี่ยมัน มันน่าเป็นห่วงสิพี่น้องอย่างเงี้ยดูเส้นกราฟสิครับ การติดเชื้อเนี่ยแล้ววันนี้จะบอกว่าเป็นโรคประจำถิ่น บอกจะเป็นโรคประจำถิ่น ก็แปลว่าการรักษาถ้าไม่หนักไม่อะไรนี่ก็อยู่บ้านอะไรไปคิดว่าไม่รุนแรงแต่การตายเนี่ยเป็นสถิติเลยนะ ตั้งแต่เนี่ยนะปีที่มันเริ่มติดนะพี่น้องดูสิมันพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยนี่คือประเทศไทยนะ เป็นห่วงมากแล้วรัฐบาลยังจะมีหน้ามาประกาศว่าเนี่ย มันไม่เป็นอะไรแล้วอย่างเงี้ยอเมริกาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าจะพ้นแล้วตอนเนี้ย เนี่ย คือขึ้นเครื่องบินก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ได้เนี่ย นะ เนี่ย โอ้โห นะครับ พุ่งขึ้นนะเห็นกันชัดมากนะ แล้วตอนนี้นะครับ ถ้าดูกันเป็นรายวันเนี่ยแต่ละวันสูงเท่าไหร่เนี่ยพี่น้องตอนนี้เนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ย คือสถิติสูงสุดเลยนะ มีการฉีดวัคซีนกันแล้วอะไรแล้วทั่วโลกเขาหายแล้วเนี่ยนะ วัคซีนมันออกมาตั้งแต่ นะมกราปี 2021 นู่นพี่น้องเนี่ยวัคซีนมันออกมาแถวเนี้ยเนี่ย ไทยเราเนี่ยนะไปพุ่งโด่งขึ้นคือมันจะมาอ้างว่าจัดการได้ดีเนี่ย นะดูสถิตินะดูเส้นกราฟเนี่ยมันเห็นชัดเจนนะ ฉีดวัคซีนเนี่ยนะขึ้นไปพอจะลงมาปุ๊บแล้วตอนนี้ทำไมมันติด แปลว่าการจัดการมันไม่ดีจริงไงขณะที่ทั่วโลกเนี่ยเขาลงไปแล้วเนี่ย นะเขากำลังจะเปิดประเทศเนี่ย นะเรายัง พุ่งพรวดขึ้นไปเป็นทำการทำลายสถิติ แล้วที่เป็นแล้วนะยังไม่หายเนี่ยนะ เนี่ยดูสิตอนนี้ที่ยัง ติดเชื้ออยู่เนี่ย232,518คือเห็นช้างขี้จะขี้ตามช้างนะ ประเทศอื่นเขาบอกว่าเนี่ยเขาหายแล้วนะมันจะกลายเป็น นะโรคประจำถิ่นอะไรไปเนี่ย เขาปลดล็อกอะไรกันหมดแต่เราเนี่ยมันเส้นกราฟมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง เนี่ยรัฐบาลนะอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย นะ รัฐบาลโง่จะพากันตายไปหมดเนี่ยวันนี้ผมจริงๆเป็นห่วงพี่น้องนะครับ เป็นห่วง นะครับการตายเนี่ยเอาเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยนะ ถ้าดูตามสถิติเนี่ยช่วงที่มันตายหนักที่สุดเนี่ยมันคือ300กว่ารายนะ300กว่ารายแต่วันนี้มันกำลังจะพุ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะพุ่งขึ้นมาเลยเนี่ย จากนะเมื่อประมาณต้นปีเนี่ย28นะ19ก็มี12 13ก็มีนะตอนนี้วันนี้ล่าสุดเนี่ยขึ้นมา60กว่า69 นะก็นี่ก็ฝากนะพี่น้องก็ยังไงก็ ต้องดูแลตัวเองนะครับในเมื่อรัฐบาลเรามันเป็นรัฐบาลที่ นะ ฝีมือไม่มีนะ นายกรัฐมนตรีที่มันอยู่ในอำนาจมา8ปีเนี่ยนะเนี่ยถึง ไม่กี่เดือนข้างหน้านี่ก็ครบ8ปีแต่ว่าเนี่ย ฝีมือผลงานทำอะไรไม่ได้สักอย่างแล้วเห็นว่า ตั้งเป้าจะกู้อีก 1.1 ล้านล้านเห็นแวบๆผ่านตา นะ เจ้ายังไงล่ะพี่น้องคนไทยนะเป็นโจทย์ให้นะ ผมก็นะอัดรายการตอนแรกว่าจะไม่จัดรายการนะแต่ว่า นะก็คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะนั่ง เขียนหนังสือหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไปนั่งคุยข่าวทุกวันทุกวันกับพี่น้องมันก็เห็นมาสดๆก็อยากจะพูดยาวนะจริงๆอยากใช้เวลาทำ อะไรที่ค้างๆไว้หลายอย่างนะ ก็เป็นว่าวันนี้เนี่ยถือโอกาสนะไม่จัดสดแต่ว่า นะเอาขึ้นมาแบบนี้ให้พี่น้องได้นะรับทราบเป็นการอัปเดตข่าวกันก็ดีมากเลยนะไม่ยาวเกินไปประมาณ ไม่ถึง30นาทีนะครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับบุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ